ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับไปกันเลย วันนี้อยู่กับ Roblox Map Tropical Resort กันนะครับ อี พี ที่ห้าเนอะใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหล ไม่ต้องสนใจมันนะครับมันเงียบมันมันจะขึ้นสวรรค์แล้ว งั้นเราก็ไปอัพบ้านตรงนู้นกันต่อเลย อะไรนี่ ใช่ มึงก็พูดสิพ่อ ตอนนี้ผมอยู่กับวิญญาณ ที่มีชื่อว่ายิวซึ่งแม่งเปิดไมค์แล้วแม่งก็ไม่พูดเออดีจริงๆสุดยอดเลยเพื่อนกู แล้วก็ไปแอบฟาร์มตังมาจนมีสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน
ผมแม่ฟาร์มตังมามีสิบล้าน
ขิงเก่งไม่เด็กเป็ด โอ้ขิงเก่งกันแท้พวกมือนี่ นี่ไอคลิปนี้ แม่งหลอนยาแล้วนะ อี พี สี่เราสร้างไว้แค่นี้ มึงซักเจ้ากับกูไหมไอเด็กเหี้ย ฮะ โอเคเราจะไปสร้างชั้นชั้นสองกันต่อเลยป่ะ
อะไรคุณผมเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านโอเคงั้นกูไปบ้านมึงนะทุยบ้านกูเว้ย
ไม่เอาบ้านบ้านกูหรอกเหยียบบ้านงู
เหมือนบ้านมึงเหรอ
มัน
โอ้ย ใคร หายไปอย่างรวดเร็ว แสนห้า
อะไรใครหาย
โอ้โห
นอนนอนเห็นกูไหม
ไม่เห็นตาบอด
โอเคตาบอด
หยอกหยอกเห็นอยู่ กูเห็นเป็นสไปเดอร์แมนอะ จริงปะ ฮัลโหล
ไม่เจ็บ
ฮัลโหล
ไม่หาม
นี่เราก็สร้างไป
มาเหลี่ยม
ตรงนี้หมื่นเก้าตรงนี้หมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อยสองหมื่นห้าร้อย
แล้วทำไม
อะไร
อ่าป่าป่า
นักคืบต้องเหมือน โอ้โหแดกตังไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับจังหวะนี้
แบบ
<gasps> แม่งกันตรงนี้เลย
วัน ความสีแวสเตชัน
โอ้โหทอง
เออเมื่อแต่ลูกเครื่องบินตรงนั้นมันคืออะไรวะอย่างนี้ต้องต้องไปรู้ต้องไปดูกัน
ต้องไปพิสูจน์
ป้านอน ขับรถไปหน่อยขี้เกียจขับกูขับไม่ได้
มึงขับสิพ่อ
มึงขับไม่ได้
ทุกคนดูดิไม่ไงบอกพี่ขี้ข้าทุกคนดูดิทุกคนเพื่อนโคตรดีเลย
พี่หนน
อะไร
รถใครรถรถมึงกูไม่สามารถขับได้เว้ย มึงต้องให้เจ้าของขับขับไปที่ขับไปที่เครื่องบินกูอะ
ป่ะ ตรงไหนวะ
เออข้างบ้านมึงอะ
โอเคตอนน้ำเราก็จะไปสร้างกันต่อเลยนะครับ เชือบ
เบล
เด็ก
เออเออ
เฮ้ยไอ้เชียยูขับไม่ได้สัตว์ชิบหายแล้ว
<laughs> ไอ้เขามี
มา เครื่องบินโง่ๆ
โง่เหี้ยอะไรเออก็โง่ตามชื่อนั่นแหละ
ทำไมกูขับไม่ได้วะเนี่ย ควยกูไม่ขับกูก็ได้ว่าไอ้สัตว์ เฮ้ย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 บ้านกูจะพังวะเฮ้ย ไอ้หานี่สร้างที่นี่ทำอะไร เออกูคิดว่าตรงนู้นเยอะแล้วไอ้ที่นี่หนักกว่าเดิมหกแสนเออเยี่ยมจริงๆ
หกแสนแล้วหนูมีชั้นใต้ดินด้วยนะเพื่อน
ข้างล่างเหรอ
เออ
ใช่เหรอวะ ตรงไหนวะ
หลายแสนอยู่แต่มันต้องสร้างฝั่งขวาให้เสร็จก่อนไงมันถึงจะออก
อ๋อ ไม่เป็นไรกู
ถึงฝั่งขวาในตัวบ้านหน้าบ้านนะ
กูขอสร้างสระน้ำก่อน
ถ้าถ้า ถ้าดูจากไป
เงียบ
เรื่องพูดอะไรของคุณเนี่ย
เออกูยังสงสัยเลยว่ามึงพูด ควย
ภูเขาไฟไม่ระเบิด
โอ้
รู้จักภูเขาไฟไม่ระเบิดเปล่า
ไม่รู้จักเว้ยไม่เคยได้ยินด้วย
เออกูไม่รู้จักเหมือนกันแหละ
ฮัลโหลฮา มันปากว่ะ
อ๋อมันก็แค่นี้เว้ย ที่สนามบินโง่
อะไรวะ กูไม่น่าลงมาเล่นน้ำเลย ขึ้นไม่ได้เนี่ย โอเคได้แล้ว
มีคนตกน้ำ
ไอ้ตกน้ำแม่ ทุย
อะไรเกาะกระดูก
มันไม่เหี้ย
น่าไปสำรวจจริงๆปัก
จริง มากูปาก
เอาไม่นะเครื่องบินเกิดขัดข้องทำให้เครื่องบินตีลังกาก็ตุ่มตั้งเดแบบนี้แหละเทเดียวไม่นะ
งางางา
มึงหล่นมาทำไม
ไม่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 
ปืนใหญ่ใช้ได้ปะ
ปะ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 
โอ้ ใช้ไม่ได้ถ้าถ้าใช้ได้มันจะเอาไป บ้านในหนุน
นุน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 
แล้วก็ถล่มบ้านมัน
มัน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 โอ้โหดีเจ
มันเผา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 
เออเออทุย ไอ้ของกูเนี่ย
โอ้โหคุณไปตกน้ำอ่าเบื่อ
เงียบ
มันจมอยู่ใต้มหาสมุทรไปไปละ
แปซิฟิก
ไม่เป็นมหาสมุทรน้ำตื้น
มีคน
ไม่ว่ามึงจะไปที่ไหนมึงก็เจอแต่น้ำตื้น
ตื่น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 
โอ้ยอะไรเนี่ยเงินแค่เก้าแสนโอ้ยเยอะกู
แสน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 
ว่ากูว่าคนดูน่าจะเบื่อมึงอะ
ทุกคน เอาขอโทษครับ
กลับที่หนังหนาวะ
จากสองล้านกิวหาเหลือแค่นิดเดียว แดกเกินโคตรดีเลยที่เกมนี้
โอเคแสดงว่าถ้ากูเอามาใช้ก็นะ มันจะพูดยังไม่น่าจะหมดภายในหนึ่งนาที
หนึ่งวิ
หนีแม่งอะ
ไม่อยากคุยก็แค่หนึ่งไว้ยาเรา ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เราจะเป็นการเสกเรือเอ้ยเสก รถ อี ตอนนี้กูจะขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นดีกว่า เราไม่อยากจะเสี่ยง
นะรถติดขาด
นี่คง ทำไงให้ไม่ติดขัดวะเพื่อน
ไม่รู้ที่อยู่ ติดขัดโง่
เยี่ยม
เชี่ยก็เดินไปก็ได้ปะ
ให้ไปเยี่ยมไหม
แล้วแต่แล้วแต่จุดประสงค์ของคนมึงเลย
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวไปเยี่ยม
อะไรนะเดี๋ยวไปเยี่ยวโอเคปะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยวพ่อมึงอะ
โอ้ยเมื่อย
เราก็มาเราก็ไปหาเพื่อนรอเครื่องเงินกันอืม
อืม
เสียยูเสียแล้ว
มึงไปดู มึงมึงไปดูตรงสะพานทางขึ้นได้เลยว่ามันติดขัดยังไง
ยูยูเสียแล้ววะ
ทางขึ้น ฮะอยู่สีเขียวไม่ใช่สีเขียวนะบ่
โหไอ้เหี้ย
เออมันจะสีน้ำเงิน
โหคือนี่กูเห็นเกาะชัดเจนเลยอะ
ฮะ
เกาะใครวะน่ะ
ฮะ
โอ้โห
ก็ของไอ้ผู้หญิงสีเขียว
เกาะใหญ่เกิน เกาะแม่งโคตรใหญ่อะ
ของเอ่อผู้หญิงหัวหัวแดงปะ
เออ
ใส่หมวกแดงเออนั่นแหละข้างบ้านกูเลย
เจอ เกาะแม่งโคตรใหญ่คืออะไรคือเกาะอะไรวะน่ะ
อืม โอ้ไม่ใหญ่ได้ไงแม่งเล่นไป ล้านสิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ดล้านนี่เสร็จเอ้ยร้อยล้านสิบเจ็ด
อืมนั่นแหละคล้ายๆกัน
ร้อยสิบเจ็ดล้านเว้ย
ก็นั่นแหละคล้ายๆกัน
เอ้าแบบไม่โหลด
โหลดไม่แมพ
มึงนี่หาเรื่องกูใช่ไหมให้เด็กเป็ด
ฮ่า
โอ้โห
ฮ่าฮ่า
คือแม่งเล่นโคตรคือแบบแม่งเล่นโคตรโหดอ่ะ
อัมเดด
โหดกว่าที่ยูเป็นหลายสิบเท่าเลย
เฮียแล้วไหนจะไม่ห้องกับกูได้ไงเขาเล่นมาก่อนกูนี่เนาะ
ครับพ่อ
แล้วแล้วทำไมยังต้องใช้ระบบซื้อโอเกมเกมไม่ยุติธรรม
ข้างไหนว่าบ้านได้อยู่
เกมไม่มีความเป็นธรรมซะเลย
โอ้โหไปเที่ยวยูเกาะไอ้มึงก็ไปเท้าไปเทียบกันนี่มึงไม่ได้เศษหนึ่งส่วนครึ่งเฮียเขาเลยนะเว้ย
เรื่องมึงเหอะเรื่องของเกาะกูเหอะ ไว้เกาะกูมันจมไว้ใต้ทะเลเหอะ ขี่รถเล่น
เอ้าตรงนี้ที่ยังไม่ทำอีกเหรอวะกูทำแล้ว
ตรงไหน
เนี่ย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 
มันทำยังล่ะ ฮ่าตอนนี้มันคืออะไรวะฟื้อแม่ง
เอ้ยตรงนี้ไอ้ที่ยูทำแล้วในยูก็ตรงนี้มึงทำแล้วเนี่ย
แพง ตรงไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
เนี่ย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 อยู่ข้างบ้านตรงแถวๆไอ้ รีสอร์ทอ่ะเออ เนี่ย
อ๋อตรงนู้นเนาะยังขี้เกียจมันทำส่วนอื่นก่อน
ตรง ตรง ตรงนี้กูก็ทำแล้ว นี่ไง
อะไรเนี่ยกูสร้างกรงของอะไรเนี่ยบอกมามึงสร้างกรงอะไร
บ้านใต้ดิน คุณผู้ชมบ้านใต้ดินหน่อยดิ คุณผู้ชมบ้านใต้ดินกันหน่อย
สร้างกรงไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เว้ย บ้านคือแบบ
ไดโนเสาร์แปลว่าไดโนเสาร์ครับเพื่อน
ดู ดูดีมีสแตน ไม่คิดไม่คิดจะแก้กูหน่อยเหรอ
แพง
ไม่คิดจะแก้กูหน่อยเหรอ
เนี่ยหนน
อะไร
เมื่อกี้ซื้อไปหกล้านห้า
ละห้า
เออ
ห้าห้าห้า
ซื้อฮองูมาหนึ่งอัน
ต่อให้อะไรนะ
ซื้อฮองูมาหนึ่งลำ หกล้านห้า
กี่บะกี่ ล้านห้า
โอ้หกล้านห้า
ขี่มาให้กูดูหน่อยขี่มาให้กูดูหน่อยดิ
ได้เลยเพื่อนแพงเหี้ยเลย
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนเนี่ย
มึงมึงไม่ต้องไปบ้านกูนะ
โอ้แม่งโคตรเจ็บเลยอ่ะ ชิมันอย่างแพงอ่ะ
ไหนมาละอยู่ไหน
โอ
อืม้ ไอ้ยิงไม่เห็นกูเหรอ
ไอ้เหี้ยหกล้านไม่เห็นอะขี้เกียจเห็นด้วย
มึงเห็นเครื่องบินสีเขียวบ้านนั่นแหละกู
ก็ อืมไม่โอ้โหแล้วหกล้านห้ากูเสียไปอะไรอะไรกับไร้สาระแบบนี้เนี่ยนะไอ้เหี้ยสิบล้านมันหายไปในพริบตาเลยอะ
เอ้ย มึงเสียไปเท่าไหร่หกล้านห้า
เออ
very good เยี่ยมจริง
my god
เยี่ยมจริงๆ เพื่อนกูนี่ฉลาดเวอร์ ให้ขี่ไม่ดียูไปส่งบ้านหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยควบคุมกูจากเลยเหี้ยไม่ขี่แม่ง
เอ้ยมาให้กูขี่มาดิมาดิให้มึงขี่มาหากูหน่อย กูจะให้มึงไปส่งบ้าน
จะไปสร้างเกาะ
โอ้โหเห็นแก่ตัวว่ะกูรีตัวแม่งเลยเอาง่าย
เออ
ๆรีตัวแม่งจะได้ไปเก็บเงินด้วย ขอ
แล้วท่านผู้ชมผมขอบอกนะไว้ก่อนนะว่าไอ้หนุนน่ะมันไปเล่นพนันมาแล้วมันติดหนี้เขานะครับ
คุย
แล้วมันก็กำลังหนีหนี้เขาอยู่ช่วยกดไลค์ให้มันหน่อยเออ
กูผิดกูเกี่ยวเฮียเล่นนี่เฮียอะไรมึง มึงนี่น่ากระทืบ
เออติดหนี้เล่นนี่แม่มึงอ่ะ
มึงนี่น่ากระทืบน้อยอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยโอ้แทนที่ตอนเนี้ยเออกูจะเหลือเงินมาทำสวนเนี้ยโอ้โหเสียไปกับฮอลิคอปเตอร์โง่
มึงบอกสลัดไง
ๆโอ้แทนที่มันก็จะเหลือเงินมาทำตรงนี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ด่ากูไม่ได้ด่าเฮียอยู่เลยขับรถเฮียก็ไม่รู้
โอ้ตรงนี้กูน่าจะซื้อได้แต่ไม่ เอาซื้อได้นี่หว่าแสนมันก็แค่แสนหนึ่ง
เงี้ยเงี้ย เงี้ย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 
แต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่น่าใช่แสนอ่ะใช่เดี๋ยวมันไม่ใช่แสนหนึ่ง
ก็ไม่ใช่ไง
อะไรเนี่ยห้องส้วมเหรอ
ห้องขี้
ห้องส้วมพวกมันแสนอ่ะ
ห้องส้วมพ่อเหมือนแต่ห้องส้วมบ้านกูไง
ไอ้ห้องห้องส้วมมันไม่ส้วมว้าว
เยี่ยม
หรือไม่ใช่ห้องหรือมันไม่ใช่ห้องส้วมวะ
ก็น่าจะไม่ใช่ละ
น่าจะไม่ใช่แหละ ไม่ใช่
จะถามไปถามกูกูไม่รู้เหมือนกัน
กูไม่ใช่ โอ้ไม่นะงั้นที่ฉันนั่งฟังมาตลอดหลายปี
มึงถึงปีแล้วเหรอ
แล้ว ไม่ถึงอ่ะ
ฮะ เออ
ไม่ถึงอ่ะ
ปากดี
มาตลอดหลายนาที เหี้ยผม โอ
อ่าก็มาส้ร้างกันนี้กันเลย
แล้วตั้งนานไม่กว่าจะได้โอ้
ไม่สลาด
นี่เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
เป็นห้าอัพไป
ใครจะไปรู้วะว่ามัน
กูไงรู้
ไอ้เหี้ยก็ขี้เกียจอ่านด้วยแหละ
ก็
ก็เลยซื้อๆไป
ตกภาษาไทยหรือเปล่าบอกตกภาษาไทยหรือเปล่า
โอ้ ภาษาไทยมันใช้อ่านอังกฤษได้ด้วยเหรอ
เออว่าเลย ความฉลาดเป็นเลิศครับไม่กระคุย ตรงนี้เฮียนะ
ฉลาดจริงๆเหี้ยภาษาไทยพ่อมาว่าอ่านอังกฤษ
อืม โอ้โหแดงโอ้โหแสบตาไม่น่าเข้ามาเลย เหม็นเหม็นปาก
แพงว่ะ โอ้ถ้าถ้าตอนนั้นไม่ได้ฟื้นตรงนี้โอ้ตรงนี้มันก็ฟื้นได้แล้วโอ้ easy แต่ตอนนี้อะไรไม่โอ้ยเขาก็ไม่มีแล้ว
เราก็ไปนอนกันหน่อยพักผ่อนพักผ่อน นอนไม่ได้หรอกกูตอนอะไรไปงั้นแหละมาได้ไปเล่นน้ำให้สบาย
ไอ้หนอนไม่อยากพักผ่อนเล่นๆนะมันต้องพักผ่อนแบบจริงจังไม่งั้นมันจะไหลตาย
อืม เป็นไง
มันก็ตายห่าไปเลย
บ้านเราก็ สวยงามพระรามเก้า
โอ้โหสวยงามมากเนาะ
อืม
นี่ ในเมืองบ้านมันเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเนี่ยสวยมากเนาะ
ใช่ใช่เพราะกูยังไม่มี เราไปดูพระอาทิตย์กันก่อนดีกว่า ควยเมื่อกี้เห็นมันขึ้นมึงก็ไม่ขึ้นเนอะไอเด็กเปรต
แบบ เอออะไรอะไรมึงด่าใคร
ด่ามึงอะ
ปิดเหี้ยอะไรเนี่ย
หืม
โอ้มึงไปด่าลุงตู่ดีไหมด่ากูทำไม
กูด่ามึงเว้ย แล้วก็ไปติดไฟข้างบนกันโรยนี่ไงมาแล้ว ไฟ
ไปกันเลย
สว่างมันก็สว่างเกินไปนะกูบอกเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้าซะเหลือเกิน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ฮะจบแล้วเหรอ เลยเปล่าเพื่อน เชี่ยกูรู้สึกว่ากูเข้ามามายังไม่ถึง
วู้